กูเย่เย่ ที่หนึ่งเอ๋อนั้นรู้สึกราวกับฝันอยู่ กูเย่เย่ นางเรียกจงซานว่ากูเย่เย่เรียกเขาว่าเย่เย่อย่างนั้นเหรอ ที่หนึ่งเอ๋อถึงกับยืนเซ่อรู้สึกเป็นปริปักษ์อยู่ไม่น้อยราวกับว่านางกลายเป็นไม่มีตัวตนทันทีจากนั้นก็จ้องมองไปยังหญิงสาวผู้นี้ หญิงหลานยังคงกอดคอของจงซานพร้อมกับถูร่างไปมาใบหน้ามีความสุขราวกับว่าต้องการให้จงซานนั้นเอาเปรียบ เทียนหนิงเอ๋อนั้นรู้สึกไม่ดีอย่างไม่มีเหตุผล ทำไมไม่รู้เหมือนกันเทียนหนิงเอ๋อไม่ชอบผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาเห็นนางใกล้ชิดกับจงซานถึงแม้ว่าจะเป็นหลานของเขาก็ตาม กลับมาก็ดีแล้วจงซานกล่าวออกมาด้วยท่าทางมีความสุข จงซานจงซาน เทียนหนิงเอ๋อที่กล่าวออกมานางที่ต้องการให้จงซานปล่อยหญิงหลานอย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าจงซานนั้นไม่ต้องการปล่อยหญิงหลานทว่าหญิงหลานเองนั้นก็ไม่ยอมปล่อยเขาต่างหาก จงซานหลังจากที่ได้ยินเสียงของเทียนหนิงเอ๋อที่ด้านหลังของเขาเอาละเอาละหญิงหลานปล่อยได้แล้วไม่หญิงหลานยังคงดื้อรั้น คำพูดของหญิงหลานนั้นทำให้เทียนหนิงเอ๋อนั้นหายใจหนักไม่รู้ทำไมนางต้องรู้สึกไม่ดีขนาดนี้ จงซานเทียนหนิงเอ๋อนั้นกล่าวออกมาอีกครั้ง จงซานเองกับภายในใจก็รู้สึกมีความสุขทว่าเทียนหนิงเอ๋อที่อยู่ด้านหลังนั้นเรียกร้องเขาเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะแสดงความสุขของครอบครัวที่ได้พบหน้ากันเอาละหญิงหลานข้ากำลังจะหายใจไม่ออกอยู่แล้ว จงซานนั้นกล่าว เช่นนั้นข้าก็ปล่อยก่อนก็ได้หญิงหลานนั้นตอบ จงซานนั้นเผยยิ้มแบบเก๊ๆกังๆหญิงหลานเจ้าไปพักก่อนข้ามีแขกอยู่ที่นี่จงซานส่ายหน้าไปมา ก็ได้หญิงหลานไม่อยากปล่อยมือจากจงซานนักหลังจากที่ปล่อยมือออกมาอย่างไรก็ตามทันใดนั้นมือทั้งสองข้างของนางก็ล็อกไปที่คอของเขาอีกครั้ง การกระทำของหญิงหลานนั้น ทำให้เทียนหนิงเอ๋อนั้นรู้สึกหัวร้อนเป็นอย่างมากทว่านางก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรทำได้แค่ทำตัวให้เป็นปกติที่สุดและถามออกไปว่าจงซานนางเป็นใคร ทุกๆคนคงบอกได้ว่าเสียงของนางในเวลานี้แสดงท่าทางอารมณ์ไม่ดีนัก เห็นท่าทางของเทียนหนิงเอ๋อแล้วและท่าทางของหญิงหลานแล้วทำให้ใบหน้าของจงซานกลายเป็นห่อเหี่ยวจากตอนแรกที่ดูดีใจตื่นเต้น หญิงหลานเป็นหลานสาวของน้องชายกุยเอ๋อน่ะ เห็นใบหน้าที่เปลี่ยนไปของเขาหญิงหลานสัมผัสได้ถึงความเศร้าใจของจงซาน ทันใดนั้นเปลี่ยนมาคล้องแขนและกัดแกว่งมือซ้ายของจงซาน กุยเอ๋อภรรยาของจงซานนะหรือหลานสาวของน้องชายกุยเอ๋อ ที่หนึ่งเอ๋อจ้องมองไปยังหลิงหลานด้วยความประหลาดใจนางหยุดถามคำถามไว้ทันทีที่เห็นท่าทางของจงซานที่ดูเศร้าสร้อย กูเย่ๆกูไหนๆจากไปแล้วอย่าได้โศกเศร้าไปเลยพวกเราจะแก้แค้นให้กับนางในวันข้างหน้าหญิงหลานคล้องแขนของจงซานเอาไว้ จงซานที่หันหน้าไปหาหญิงหลานและพยักหน้าให้ด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน เขายกมือขวาขึ้นลูบศีรษะของหญิงหลานด้วยความเอ็นดู หญิงหลานที่มีความสุขเป็นอย่างมากที่จงซานแสดงท่าทางเอ็นดูนาง บนใบหน้าของจงซานนั้นดูอ่อนโยนเป็นอย่างมาก ทว่าอีกฝั่งเทียนหนิงเอ๋อกลับดูไม่ดีนัก นางจ้องมองมายังหญิงหลาน สายตาของนางรู้สึกขุ่นเคืองใจไม่น้อย ปากของนางนั้นเม้มแน่นพ่นลมออกทางจมูกอย่างหึดหัด กูเยี่ยกูไหนๆเป่าเอ๋อนางกลับมาหรือยัง หญิงหลานนั้นสอบถามออกไปอีกคำ เจ้ายังจำเป่าเอ๋อได้อย่างนั้นหรือ จงซานนั้นจ้องมองไปอย่างสงสัย เมื่อครั้งที่นางจากไปนั้น แม้ข้ายังเด็ก ทว่าข้าก็จำได้ นอกจากนี้เมื่อข้าจากบ้านตอนอายุ 12 ท่านยังเคยเอ่ยถึงกูในๆเป่าเอ๋ออยู่เลย ข้าต้องจำได้แน่นอน บางทีนะ นางคงจะกลับมาเร็วๆนี้ จงซานนั้นเผยยิ้มออกมาอย่างขมขื่น หญิงหลานนั้นเข้าใจดี นางหยุดถามอีกหลังจากที่เห็นท่าทางของจงซาน นางหันหน้ามองเทียนหนิงเอ๋อที่กำลังหัวร้อนอยู่ข้างๆ กูเยเยียนางคือภรรยาใหม่ของท่านอย่างนั้นหรือ หญิงหลานลองถามอีกครั้ง ข้าไม่ เทียนหนิงเอ๋อนั้นโพล่งออกมาทันที บนใบหน้าแสดงท่าทางโกรธต่อหญิงหลาน จงซานจ้องมองไปยังเทียนหนิงเอ๋อก่อนที่จะส่ายหน้าไปมาพร้อมกับรอยยิ้ม ไม่ใช่หรอก ได้ยินคำพูดว่าไม่จากจงซานทำไมไม่รู้ภายในใจของเทียนหนิงเอ๋อนั้นรู้สึกกรัดแน่น ตลอดจนสายตาของหญิงหลานที่กลายเป็นประกายเฉิดฉายแสงออกมา รอยยิ้มที่เฉิดฉายที่ได้คำตอบนั้นราวกับเป็นรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยชัยชนะของนาง ทำให้เทียนหนิงเอ๋อนั้นต้องกัดฟันแน่นเลยทีเดียว ไปจะเตรียมงานเลี้ยงมังกรทองคฤหาสน์จงจะทำการเฉลิมฉลองและให้มอบรางวัลให้กับทุกคน จงซานกล่าวออกไปสั่งกับบ่าวไพร่ที่อยู่บริเวณทางเดิน ครับนายท่าน ชายคนหนึ่งตอบรับและเร่งรีบจากไปในทันที งานเลี้ยงมังกรทองคืองานเลี้ยงระดับสูงสุดของคฤหาสน์จง เป็นการเฉลิมฉลองที่หญิงหลานนั้นกลับมา ในวันนั้นภายในคฤหาสน์จงนั้นต่างก็มีความสุข จงซานที่ให้รางวัลกับบ่าวไพร่ทุกคนพร้อมกับอาหารที่ยอดเยี่ยมในงานเลี้ยงของมังกรทอง ภายในห้องโถงคฤหาสน์ขนาดใหญ่ตระกูลจงนั้น บนโต๊ะ8โต๊ะ บนโต๊ะนั้นมีอาหารหลากหลาย ทว่ามีเพียงแค่จงซานหญิงหลานและเทียนหนิงเอ๋อเท่านั้นภายในห้องโถงนี้หญิงหลานนั้นที่ถืออาหารต่างๆในมือ พร้อมกับเลือกอาหารต่างๆจากโต๊ะทั้งหมดที่นางชอบเท่านั้น เทียนหนิงเอ๋อเองนี่ก็เป็นครั้งแรกที่จ้องมองตาโต มีอาหารมากมายนับไม่ถ้วน กินเพียงแค่3คนเองหรือ หญิงหลานนั้นเป็นคนที่ร่าเริงเป็นอย่างมาก นางที่เลือกอาหารมากมายก่อนจะนำมาส่งให้จงซาน ก่อนที่จะพูดคุยเป็นระยะ คอยเอาอกเอาใจจงซานไม่ห่าง จงซานเองก็รู้สึกมีความสุข ราวกับว่าสมาชิกในครอบครัวได้กลับมาพร้อมหน้า ส่วนเทียนหนิงเอ๋อที่เห็นหญิงหลานคลอเคลียจงซานไม่ห่าง ภายในใจก็รู้สึกขุ่นเคืองไม่จางหาย ทว่าก็ไม่ได้แสดงมันออกมา ที่ลานพักของเหล่าฝึกตนจากสี่ตระกูลใหญ่นั้นได้เข้ามาปรึกษาหารือกันอีกครั้ง ตามที่สายสืบของเรารายงานมา มีงานเลี้ยงใหญ่เกิดขึ้นที่คฤหาสน์จง ทุกคนรู้ไหมว่าเขากำลังทำอะไร ประมุขเจ้าที่ขมวดคิ้วกล่าวออกมา อยากที่จะอธิบายความคิดของจงซานได้ ทำไมเขามาจากงานเลี้ยงในเวลานี้กัน ไม่รู้หรือว่าพวกเรารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ประมุขตระกูลเฉียนนั้นขมวดคิ้ว ด้วยความสามารถของเขาแล้วต้องรู้อยู่แล้วว่าพวกเราอยู่ที่เมืองเซวน ประมุขตระกูลเจ้ากล่าวอีกครั้ง เขาได้เชิญคนอื่นมาช่วยเขาสู้อยู่หรือเปล่า ประมุขตระกูลเฉียนออกความเห็น ช่วยเขาสู้งั้นเหรอ ใครกันที่เขาสามารถเชิญมาได้ นอกจากนี้การแข่งขันชุมนุมประตูมังกร เขาเหลือเพียงแค่บุตรบุญธรรมคนเดียว จงเทียนเท่านั้นที่ได้เข้าไปในสำนักเซียน ส่วนพวกเรานั้นมีกันตั้ง4คน และยังมีบรรพชนอีกทั้ง4เขาจะไปหาใครได้ ประมุขตระกูลเจ้านั้นกล่าว จะอย่างไรการจัดงานจงซานนั้นพวกเราจะประมาทไม่ได้ ประมุขตระกูลเฉียนนั้นกล่าว ถูกแล้ว ประมุขตระกูลเจ้าเห็นพ้อง หลังจากงานเลี้ยงจบแล้ว ภายในห้องส่วนตัวที่คฤหาสน์จง มีเพียงคนสองคนภายในห้องนั้น หนึ่งคือจงซาน อีกคนก็คือหญิงหลาน ที่ด้านหน้าโต๊ะนั้นซึ่งมีกาน้ำชาและแก้วชาสองใบวางอยู่บนโต๊ะ หญิงหลานกำลังทำท่าทีรินน้ำชาอยู่ กุยเย่มันเป็นเรื่องที่แปลกจริงๆ สถานที่รถไฟของท่านผ่านไปได้นั้น พาข้าไปยังอีกโลกหนึ่ง ที่นั่นมีอยู่ด้วยกันเพียงแค่6ประเทศ รวมอาณาจักรต้าคุณแล้ว ทว่าที่นั่นก็ยังอยู่ด้วยกัน5ประเทศเช่นกัน และพวกเขาก็ต่อสู้กันไม่หยุดหย่อน หญิงหลานครุ่นคิดขมวดคิ้วไปมาก่อนที่จะยื่นแก้วน้ำชาให้กับจงซาน มันไม่ใช่โลกอื่น เป็นเพียงดินแดนปุถุชนอีกแห่งที่อยู่แยกออกไปจากแนวเขาสูงที่กั้นที่นี่เอาไว้ ยกเว้นสำนักเซียนและพวกเราเท่านั้น คนปกติทั่วไปนั้นไม่สามารถผ่านแนวเขาที่ใหญ่โตนั้นไปได้ จงซานตอบและรับแก้วน้ำชามา กูเยเยียท่านช่างน่าอัศจรรย์ใจจริงๆ หญิงหลานจ้องมองจงซานด้วยสายตาชื่นชม จงซานเผยยิ้มออกมา เจ้าที่ถูกส่งไปอยู่ท่ามกลางสงคราม เป็นสงครามที่ได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ เจ้าฝึกฝนที่นั่น เจ้าจัดการอะไรไปบ้าง กูเยเยียเป็นเพราะว่าท่านอยู่ที่นั่น รัฐเหลียวถึงสามารถกลายเป็นศูนย์กลางทั้ง5รัฐได้ ทว่าหลังจากที่ท่านจากไป อาณาจักรก็ตกต่ำลงอย่างรวดเร็ว พร้อมกับล่มสลายภายในเวลาไม่กี่ปี วันนั้นเมื่อข้ามีอายุ 16 ปี ข้าได้ใช้ป้ายหยกที่ท่านให้มา เดินทางไปยังคฤหาสน์ที่ท่านเคยอยู่ หลังจากนั้นก็มีคนไปแจ้งห่วงตี เขาเร่งรีบวิ่งเข้ามาหาข้าแม้แต่รองเท้าก็ยังไม่ใส่ ห่วงตี้ชรายังได้ขอร้องให้ข้าเป็นคนนำทัพ จากนั้นข้าก็ได้กลายเป็นแม่ทัพใหญ่ หญิงหลานที่อธิบายเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น จงซานเผยยิ้มให้กับนางและยกแก้วน้ำชาขึ้นจิบ คนที่อยู่ในรัฐเหลียวนั้นดูเหมือนว่าจะเห็นกูเย่เย่เป็นดังวีรบุรุษ พวกเขาไม่สนใจด้วยซ้ำว่าข้ามีอายุเพียงแค่ 16 ปี แม้แต่แม่ทัพใหญ่ยังเชื่อฟังข้า ข้าได้รับอำนาจทางการทหารและนำกองทัพเข้าต่อสู้ในสงคราม เจ้าเป็นหญิงสาวนำทัพออกรบ คนอื่นว่าอย่างไรบ้าง จงซานนั้นกล่าว แน่นอน แม้ว่าเหล่าแม่ทัพนั้นจะเชื่อฟังข้าทว่าก็ยังมีทหารหลายคนที่ไม่ยอมรับ ทว่าไม่ว่าอย่างไร เพียงแค่1 เดือนเท่านั้น พวกเขาก็จำต้องเชื่อฟังข้า รัฐเหลียวนั้นต้องต่อสู้กับรัฐอื่นๆอีก4รัฐ และอยู่ในสภาวะเพลี่ยงพล้ำทว่าหลังจากที่ข้าได้รับชัยชนะสงครามเพียงไม่กี่ครั้ง จากนั้นก็ไม่มีใครกล้าบ่นอะไรอีกเลย หญิงหลานั้นกล่าวมาอย่างภาคภูมิ จริงๆหรือ จงซานเผยยิ้มอย่างนุ่มนวล มันแน่นอนอยู่แล้ว ข้าเรียนรู้ทุกอย่างจากท่าน แม้ว่าพวกเขาไม่เชื่อข้า ทว่าก็เชื่อท่านอย่างสุดหัวใจ หลายปีมานี้ข้าได้พารัฐเดียวนั้นก้าวไกลกว่าในอดีตหลายสิบปี เหล่ารัฐทั้งสี่เองก็ถูกโจมตีถอยกลับไป ตอนนี้รัฐเหลียวนั้นทรงพลังเป็นอย่างมาก หากว่าข้ายังอยู่ที่นั่น ตอนนี้คงจะสามารถทำลายล้างกองกำลังของทั้งสี่รัฐให้พังทลายไปหมด ทว่าตอนนี้ข้าหนีมา รัฐเหลียวคงจะเกิดปัญหาใหญ่ แต่ว่าพวกเขาสมควรได้รับกรรมนั้นแล้ว หญิงหลานั้นกล่าวมาอย่างโกรธเกรี้ยว โอ้ หวงตี้เหลียวได้ทำอะไรให้เสี่ยวกงจูระคายเคืองอย่างนั้นหรือ จงซานกล่าวหยอกล้อ เสี่ยวกงจูอะไรกัน ข้าไม่เห็นต้องการตำแหน่งนั้นเลย หญิงหลานกล่าวมาด้วยใบหน้าแดงระรือ <laughs> เอาละข้าจะไม่เรียกเช่นนั้นก็ได้ บอกข้าสิ เกิดอะไรขึ้น อย่างนั้นหรือ ข้ารู้ดีว่าหวงตี้ชรานั่น ถึงแม้ว่าจะโง่ แต่ก็ไม่มีทางที่จะร่วงเกินเจ้า คงมีเพียงแค่หวงตี้นั่นตายไปแล้วเท่านั้น บุตรชายทั้งสามของเขาเลยแก่งแย่งชิงบัลลังก์กัน จงซานเผยยิ้มออกมา กูเยี่ยท่านอยู่ที่นั่นอย่างนั้นหรือ ท่านรู้ได้อย่างไรว่าหวงตี้ชรานั้นตายไป และบุตรชายทั้งสามนั้นแย่งชิงบัลลังก์ หญิงหลานกล่าวออกมาอย่างประหลาดใจ หวงตี้ชรานั้นมีบุตรชาย4คน บุตรคนโตสุดนั้นเป็นคนสุขุม ทว่ากลับมีเล่ห์เหลี่ยมยังไม่เพียงพอ ก่อนหน้านี้หวงโหฮองเฮา มารดาของเขาก็ได้ตายไปก่อน จึงไร้ซึ่งเสาหลัก แม้ว่าจะเป็นไทจือ ทว่าก็ยังมีบารมีไม่พอที่จะกลายเป็นผู้สืบทอดที่แท้จริง โอรสคนที่สองนั้น แม้จะมีนิสัยที่แปลกประหลาด ภายในหัวมีแต่กิเลสราคะฝังอยู่ ขี้ขลาดดุจใจปลาซิว เขาที่ทำความผิดบางอย่างจนถูกลดบรรดาศักดิ์ลง อย่างไรก็ตามหากจะพูดไปแล้ว โอรสทั้งสี่ของเขานั้นเป็นพวกขี้ขลาดตาขาวอยู่แล้ว ไม่ว่าใครของราชก็ไม่ต่างจากรูปปั้น แม้โอรสสามจะพอมีเชาวน์ปัญญาอยู่บ้าง ทว่ามันก็ไม่เพียงพอ เขายังคงต้องมีคนคอยชี้แนะ ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีใครสักคนที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาคอยบงการพวกเขาอยู่ ที่คอยชักใยพวกเขาทำให้คนเหล่านั้นมีทั้งความคิดโง่ๆสร้างปัญหาให้กับเจ้า จึงทำให้เจ้าต้องจากมา จงซานกล่าวมาด้วยรอยยิ้ม ดวงตาของหญิงหลานเบิกกว้างหลังจากที่ได้ยินการวิเคราะห์ของจงซาน นางไม่เคยสงสัยในตัวจงซานเลย แม้ว่าจงซานจะจากรัฐเหลียวมาหลายปี กลับสามารถคาดการณ์ได้อย่างกับตาเห็น เวลานี้ทำให้หญิงหลานนั้นเต็มไปด้วยความชื่นชมในตัวของจงซานเป็นอย่างมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม